ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากขายของออนไลน์ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงทำไม่ถูกจับจุดไม่ถูกนะครับยังไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองนะครับโค้ชบีแนะนำให้คุณทำ3 step ดังต่อไปนี้นะครับ step แรกนะครับให้คุณไปเป็นนายหน้า TikTok ก่อนครับเพราะการเป็นนายหน้า TikTok นั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรครับไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเป็นของตัวเองครับและที่สำคัญนะครับเราสามารถ test ตลาดได้ก่อนที่เราจะมีสินค้าของเราจริงๆครับหลายคนไม่รู้นะครับทำการขายของออนไลน์แบบยุคเก่าครับคือคิดไปก่อนครับว่าอยากจะขายอะไร แล้วก็ไปหาวิธีลงทุนเอาสิ่งนั้นมาขาย อยากขายเสื้อผ้าใช่ไหมเดินประตูน้ำไปแพลตินัมไปลงทุนก่อนซื้อของมาก่อนทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่ามันจะขายได้ไหมการทำแบบนี้นะครับตกยุคไปแล้วครับใช้ไม่ work แล้วครับกับการขายของออนไลน์ในยุคนี้ การขายของออนไลน์ในยุคนี้คือ คุณต้องรู้ก่อนครับว่าตลาดคืออะไร คุณต้องแน่ใจก่อนครับว่าเมื่อคุณมีสินค้าแล้วมันต้องขายออกแน่นอน คือคุณต้อง test ตลาดก่อนหาสินค้ามาขาย ไม่ใช่หาสินค้าก่อน แล้วไปหาวิธีขายเอาทีหลังครับ ซึ่งการเป็นนายหน้า TikTok มันคือการ test ตลาดก่อนหาสินค้านั่นเองครับ เพราะว่าตอนที่เราเป็นนายหน้าเขาครับ เราสามารถ test โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนเลยครับ ไม่จำเป็นต้องมีสินค้าในมือครับ เราอยากขายอะไรแล้วก็หยิบอันนั้นนะครับมาติดตะกร้าขายในหน้าช่อง TikTok ของเราครับ เราหาสินค้าที่เราอยากขายไปเรื่อยๆเลยครับ ถ้าเราเจอติดตอนเราเป็นนายหน้าเขาเรารับค่าคอมรัวๆเมื่อนั้นแหละครับ คุณถึงจะไปหามาขายเอง เราผ่าน step แรกการเป็นนายหน้า TikTok เพื่อให้รู้ก่อนครับว่าถ้าเราลงทุนจริง ๆ แล้วเราจะขายได้แน่นอน แล้วเราค่อยลงทุนใน step ที่ 2 คือหาสินค้านั้นมาขายเองครับ หลายคนไม่เคยคิดวิธีแบบนี้มาก่อน ไม่เคยรู้วิธีแบบนี้มาก่อนครับ แล้วก็ไปติดแต่ว่าไม่มีตังลงทุน ไม่รู้จะขายอะไร ตัดสินใจผิดพลาดไปลงทุนจริง ๆ กู้หนี้ยืมสินเข้ามาลงทุนจริง ๆ ก็ผิดพลาดเจ๊งขายไม่ได้ในที่สุด แต่ถ้าเกิดคุณทำ step 1แล้วมา step 2อย่างที่โค้ชบีกำลังอธิบายอยู่นี้นะครับ คุณจะปิดประตูขาดทุนแน่นอนครับ และสำหรับคนที่ไม่มีเงินลงทุนนะครับ ตอนคุณเป็นนายหน้า TikTok เขาเนี่ย คุณจะได้สิ่งที่เรียกว่าค่าคอมมิชชั่นครับ และค่าคอมมิชชั่นนี้แหละ มันจะเป็นทุนต่อยอดให้คุณในภายหลังครับ หลายคนได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยหลักหลายหลายหมื่นหรือหลักแสนต่อเดือนเลยนะครับ จากนายหน้า TikTok และเมื่อคุณเริ่มมีทุนประมาณนึงครับ คุณค่อยหาสินค้านั้นมาขายด้วยตัวเองครับ ซึ่งวิธีการหาสินค้านะครับ ก็มีหลากหลายวิธีโค้ชบีอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ และเข้าสู่ step ที่3นะครับ การเปิดรับตัวแทนหรือเปิดรับให้คนอื่นมาเป็นนายหน้าสินค้าของเราครับ step นี้นะครับเขาเรียกว่า step เปลี่ยนชีวิตที่คุณไม่ได้หาเงินเพียงคนเดียว คุณจำเอาไว้เลยนะครับว่าเศรษฐีทุกคนบนโลกครับไม่มีใครหาเงินด้วยแรงกายของเขาเพียงอย่างเดียว เขาจะให้คนอื่นมาช่วยหาเงินครับ และการเปิดรับตัวแทนหรือการเปิดรับนายหน้า TikTok นี่แหละครับคือการให้คนอื่นมาช่วยคุณหาเงินครับโค้ชบีจึงเรียกว่า3 step พลิกชีวิตได้ แม้คุณจะเริ่มจากติดลบก็ตาม ดังนั้นนะครับใครที่ติดลบอยู่ชีวิตมีแต่หนี้แต่สินนะครับแล้วอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรโค้ชบีแนะนำ3 step อย่างที่เมื่อกี้พูดไปเลยนะครับส่วนในรายละเอียดนะครับใครอยากเรียนรู้เชิงลึกว่าทำ3 step ที่ว่านั้นเนี่ย step 1ทำอย่างไร step 2อย่างไร step 3อย่างไร วันนี้โค้ชบีมีคอร์ส TikTok 1,000 บ้านง่ายนิดเดียวครับ เป็นคอร์สที่จะสอนให้คุณสามารถตั้งตัวได้จากการขายออนไลน์ตาม 3 step ที่ว่าเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับคอร์ส TikTok Coach B นะครับมี 2 แบบคือแบบออนไลน์และแบบสอนสดครับแบบออนไลน์คือคอร์สพร้อมเรียนทันที ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่แล้วคุณสนใจ คุณทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินและสมัครเรียนได้ทันทีเลยนะครับในขณะที่คอร์สสอนสดนะครับรอบต่อไปโค้ชบีจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 นี้ครับเป็นสอนสดเจอตัวเป็นๆกับโค้ชบีนี่แหละครับสอนกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นครับและถ้าเกิดใครสมัครคอร์สสอนสดนะครับจะได้แถมคอร์สออนไลน์เมื่อสักครู่นี้ไปด้วยนะครับและจะมีหนังสือเล่มนี้นะครับแจกให้ในวันที่คุณมาเรียนกับโค้ชบีด้วยนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ไม่มีขายนะครับจะแจกให้เฉพาะคนที่เรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีเท่านั้นนะครับถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองโค้ชบีแนะนำคอร์ส TikTok พันบ้านง่ายนิดเดียวของโค้ชบีเลยนะครับแล้วการันตีด้วยลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จมากมายหลายเคสต่อหลายเคสแล้วนะครับมีรายได้กันตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหรือหลักหลายหลายล้านต่อเดือนแล้วนะครับถ้าคุณสนใจนะครับกดติดตามเพจโค้ชบีเอาไว้หรือทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดในเพจโค้ชบีได้เลยนะครับถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับไปจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของเพจโค้ชบีแล้วทักแชทเข้ามาหาแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์